บทที่76สุรออัดดะรูหรือกาลสมัยเป็นสุรอมักกียะอยู่ในภาคที่29มีจำนวนทั้งสิ้นสองตอน31องค์การบทนี้ได้ชื่อจากองค์การที่หนึ่งคำว่าฮัลในองค์การนี้ท่านอิหม่ามอัลบุคอรีอธิบายว่าอตาอัลอลอินซานี ได้มีมาแก่มนุษย์แล้ววะวหัลตะกูนูจัดดันและหัลนั้นใช้สำหรับการปฏิเสธวะตะกูนูคขอบารอนและใช้สำหรับการบอกเล่าวะวฮาซามินัลขอบารีและนี่ใช้สำหรับการบอกเล่ายากูลูกาหน้าชัยอันฟารัมยากุนมัสกูรอกล่าวคือ ได้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งไม่มีค่าจะกล่าวถึงเพราะฉะนั้นในองค์การนี้จึงไม่ได้ให้ความหมายของคำว่าฮัลเป็นคำถามแต่เป็นการบอกเล่าที่แน่นอนหรือก็อดในองค์การที่สได้เน้นว่าแม้มนุษย์จะรับสืบเชื้อกำเนิดมาจากสิ่งไร้ค่าก็ได้พรพิเศษให้มีความคิดอิสระที่จะรับทางนำหรือปฏิเสธก็ได้ การบริจาคทานเพื่อทำคุณแก่ผู้อื่นนั้นต้องเนื่องจากแรงศรัทธาของผู้นั้นโดยเจตนาเพื่ออัลลอฮ์ไม่ใช่เพื่อเอาหน้าหรืออวดตัวดังมีปรากฏในองค์การที่9ถึง11บทนี้เป็นวาฮีในการเทศนาตอนแรกที่นครมะกะแต่บางคนว่าเป็นมดานียะ บด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปรานีผู้ทรงเมตตาเสมอแน่นอนได้มีเวลาในสมัยหนึ่งเกิดขึ้นแก่มนุษย์เมื่อเขามิได้เป็นสิ่งใดที่ถูกกล่าวถึงเลย อินนาขลักนาลอินซานมินนุตฟะตินอัมชาจินนับตลีฮิฟะจัลนาฮุสมีอันบาซีรอนแท้จริงเราได้สร้างมนุษย์จากเชื้ออสุจิที่ถูกผสมกับรังไข่ในหมดลูกเพื่อเราจะได้ทดลองเขาดังนั้นเราจึงทำให้เขาได้ยินได้เห็น อินนาฮดนาฮุสบีลอิมมาชาคิรันวอิมมากัฟูรอนแท้จริงเราได้ชี้ทางนำแก่เขาแล้วเขาจะกะตัญญูศรัทธาหรือเขาจะเนรคุณปฏิเสธก็ได้อินนาอัตดนาลิลคาฟิรีนสลาสิลวะอัลลาลวะสัยรอน แท้จริงเราได้เตรียมไว้สำหรับพวกปฏิเสธซึ่งโซและปลอกคอและไฟลุกโชดช่วงเป็นการลงโทษ<ด> <and soul> แท้จริงผู้ทรงคุณธรรมนั้นจะได้ดื่มจากถ้วยที่มีเครื่องดื่มซึ่งเจือด้วยการะบูนเป็นอุปมาดับความชั่วทั้งมวล ا ل ف เป็นน้ำพุซึ่งปวงบาวของอัลลอฮ์ดื่มพวกเขาทำให้มันพวยพุ่งออกมามากมายพวกเขาปฏิบัติตามคำมัน่นหน้าที่ต่างๆ และกลัวต่อวันหนึ่งในปรรโลกซึ่งความชั่วร้ายหรือความสาหัสของมันจะถูกกระจายแผ่คือเป็นที่รู้กันทั่วและพวกเขาให้อาหารเนื่องโดยความรักต่อพระองค์แก่ผู้ขัดสนเด็กกำพร้าและเฉลยของทุกๆุกศาสนิก ออนมมาุลลลลววูรคพวกเขากล่าวว่าแท้จริงเราให้อาหารแก่พวกท่านเพื่อหวังความโปรดปรานของอัลลอฮ์เราไม่ได้ปรารถนาการตอบแทนและการขอบคุณด้วยการปฏิบัติหรือด้วยคำพูดจากพวกท่าน

อัลลจะทรงช่วยพวกเขาให้พ้นจากความชั่วร้ายของวันนั้นและจะทรงทำให้พวกเขาประสบความสดชื่นและผาสุขและพระองค์จะทรงตอบแทนพวกเขาด้วยสวนสวรรค์และอาภรณ์ผ้าไหมเพราะพวกเขาอดทนด้วย มุตคีน فيها على الأراءك لا يرون فيها شمسة ولا ز م h e r รีร h เอนเอกขนเอกอยู่บนฟูกณะที่นั้นพวกเขาจะไม่เห็นดวงตะวันในนั้นและจะไม่พบความหนาวเหน็บดแต่เงาร่มของมันนั้น จะอยู่ใกล้คลุมพวกเขาทาั้งๆที่ไม่มีแสงแดดและผลไม้ของมันถูกโน้มต่ำลงมาใกล้ๆแค่เอ้อมและมีภาชนะทำด้วยเงินและจอกทำด้วยแก้วถูกเวียนรอบพวกเขา ใสยอย่างแก้วแต่ทำด้วยเงินซึ่งพวกเขาจะเติมมันตามส่วนที่ต้องการและในส่วนสวรรค์นั้นพวกเขาจะได้รับการดื่มจากถ้วยที่มีเครื่องดื่มซึ่งเจือด้วยขิง ในนั้นมีน้ำพุซึ่งมีชื่อว่าสันสบิลและเด็กๆอายุของที่เวียนรอบคอยรับใช้พวกเขาเมื่อเจ้าเห็นพวกเขาเจ้าคิดว่า

บนพวกเขามีอาพรทำด้วยผ้าไหมบางสีเขียวและที่ปักอย่างหนาและพวกเขาจะถูกให้สวมกำไรมือทำด้วยเงินและพระผู้อภิบาลของพวกเขาจะส่งให้พวกเขาดื่มเครื่องดื่มอันบริสุทธิ์ยิ่ง S <S <an> แท้จริงนี่คือการตอบแทนแก่สู่เจ้าและการบักบันของสู่เจ้านั้นเป็นที่ชื่นชม إِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ แท้จริง เราได้ประทานอัลกุรอานลงมาแก่เจ้ามุฮัมมัดเป็นคราวๆดังนั้นจงอดทนคอยข้อตัดสินของพระผู้อภิบาลของเจ้าและจงอย่าคล้อยตามคนบาปหรือคนปฏิเสธคนใดในหมู่พวกเขา และจงรำลึกถึงพระนามของพระผู้อภิบาลของเจ้าทั้งยามเช้าและยามเย็นและในส่วนหนึ่งของกลางคืนก็จงกราบต่อพระองค์และจงแซ่ซ้องสะดุดีพระองค์ในรัติการอันยาวนานคือให้มากๆ ด้วยการนมาตะหันจุดแท้จริงพวกปฏิเสธเหล่านี้รักชีวิตชั่วคราวและละทิ้งวันอันหนักอึง้งไว้เบื้องหน้าพวกเขา Deles, these, เราได้บังเกิดพวกเขาและเราได้ทำให้เรือนร่างของพวกเขามั่นคงและเมื่อเราประสงค์เราจะเปลี่ยนอันอื่นเยี่ยงสภาพของพวกเขาก็ได้อิิินนฮฮักร ตะมนชาอัตะคะดอิลาร็อบบิฮีซะบีลันแพจิงนี่คือข้อเตือนสติดังนั้นผู้ใดประสงค์ก็ให้เขายึดหนทางสู่พระผู้อภิบาลของเขาวะมะชาอูอิลาอัาอ์ ัา <an> <t une> แต่สู่เจ้ามิสมประสงค์ได้เว้นแต่ที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์แท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาญาณ พระองค์ทรงให้ผู้พระองค์ทรงประสงค์เข้าสู่ความเมตตาของพระองค์ส่วนผู้ประพฤติผิดนั้นพระองค์ได้ทรงเตรียมการลงโทษอันเจ็บปวดไว้สำหรับพวกเขา